ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่ใน map Dragon Ball Rage นะ ก็อาจจะอ่านชื่อถูกแล้วก็ได้นะครับ ก็ผมได้ซื้อ game pass ของแบบนี้ไปเยอะนะ ผมก็เลยเล่นจนขั้นเซนไคถึง สี่สิบห้า หรือ Rebirth ถึงขั้น สี่สิบห้า ก็เรียกได้นะ มันก็เซนไคเป็นเหมือน Rebirth เลยนะครับ ผมก็ได้ game pass Scouter มานะ Scouter เนี่ยก็คือเราสามารถดูปริมาณระดับพลังของศัตรูหรือผู้เล่นคนอื่นๆ แล้วก็พวก เอ็น พี ซี ต่างๆอะไรได้หมดเลยนะครับ ซึ่ง ไอ้ Scouter เนี่ยไอ้ Scouter เนี่ยมันช่วยทำให้เราสามารถ เอ่อ เช็คพลังศัตรูได้แบบนี้เราสามารถสู้กับศัตรูที่เราชนะได้แน่ๆได้เลยนะ ส่วน game pass อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ game pass อันนี้นะ เป็นเอ่อปลดล็อกร่างวิเศษนะ เหมือนจะเป็นชื่อว่าปลด ขีดปลดล็อกขีดจำกัดละมั้งนะ เออเนี่ย พวก game pass พวกนี้คูณสองอะไรนี่ผมซื้อไปหมดแล้วนะ มันค่อนข้างจะจำเป็นสำหรับการฟาร์มใน map แนว simulator นะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยาก เออฟาร์มไวๆแล้วมีตังค์อยู่แล้วก็เออปลดไปนะครับ มันก็ช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะเลยนะ Scouter เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่ามันเป็นแบบเนี้ยมันทำให้เรามองยากขึ้นนะเนี่ย คือมันลดแสงของเราไง เออไอ้นี่แปลงร่างแล้วพลังเท่าไหร่เนี่ยมันจะมากกว่าร่างนี้ของผมไหม ก็เจ็ดสิบกว่าล้านนะก็ยังไม่มากกว่าเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าใน หลังจากที่ผมเคยอัดไปเนี่ยมันก็มีอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาอีกหลายอย่างอยู่แหละนะ ค่อนข้างจะเปลี่ยน map ไปเลยระดับหนึ่งนะ เนี่ยอย่าง ยู ไอ ตรงฝั่งขวาใช่ไหมฝั่งขวาเนี่ย เออมันจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ อ้าวนี่ไงมีบอสเกิดแล้วนะครับ เป็นอีเวนต์นะ ผมไม่รู้ว่า บอสจะอยู่ตรงไหนนะ เอาเป็นว่าผมบินหาไปหน่อยละกันนะครับ อันนี้คือผมฟาร์ม stat มาไว้ระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวนะบอสจะอยู่ตรงไหนมา อันนี้คนบินไล่กันเหรอ ปล่อยพวกมันบินไล่กันไป เอ๊ะ เดี๋ยวคนใช่ไหม อันนั้นอะ โอ้ยแหลก มันบินไล่กันทำไมน่ะ เอานะผมปล่อยเขาไปก็ได้นะ เอ่อ ไม่รู้ว่าบอสมันจะเกิดอยู่แถวไหนนะ แต่ผมจะต้องไล่หามัน มันเป็นอีเวนต์นะ ก็ประกาศอยู่ตรงนี้นะ เป็นอีเวนท์ที่บอสจะเกิดทุกๆเจ็ดถึงยี่สิบนาทีโดยสุ่มเกิดนะครับ ตรงไหนก็ได้นะ ซึ่งเหมือนมันจะเกิดแค่ในโลกนะ ผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นเกิดไหมนะ แต่ มันเกิดที่โลกแน่ๆนะ ผมก็เลยตามหาอยู่แบบนี้นะ ไม่รู้ว่าเกิดตรงไหนด้วยเนี่ย เออ อันนี้อะไรวะ โกคูเหรอ อ๋อ โกคูกับคนแปลงร่างปล่อยมันแปลงร่างไป เอ่อ สเกลสเกลเตอร์ สเกลเตอร์ เออ กดถูกแล้ว เมื่อกี้ไปกด lock on เฉยเลย lock on ก็คือล็อกเป้านะครับ ส่วนอันด้านบนนี้ก็คือปุ่มแปลงร่างไวนะ ส่วนตรงไอ้ transform เฉยๆเนี่ย คือแปลงร่างแบบมีแอนิเมชันนะ แล้วก็ที่เหลือเป็นการฝึกนะ ค่า defense นี่ก็คือฝึกพลังป้องกันนะครับ ส่วนปล่อย ki blast เนี่ยก็คือปล่อยพวกแบบพลังคีนะ เนี่ยมันจะมีพลังงานหรือ energy อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงใต้เลือดเรานะ เราก็ต้องชาร์จเพื่อเอาพลัง energy ฟื้นคืนมานะ แล้วเราสามารถบินไวโดยการกด fast flight ได้ด้วยนะ น่าจะอ่านอย่างนี้นะ เออ เพื่อให้เราแค่บินไวขึ้นนะ ส่วน combat หรือหมัดเนี่ยเราสามารถใช้ระหว่างบินได้ด้วยนะ ก็มีประโยชน์ในการเพิ่มพลังโจมตีกับความเร็วนะ ค่อนข้างจำเป็นในส่วนของความเร็วนะ มันจะทำให้เราหนีศัตรูได้ไวขึ้นนะ แล้วอันนี้มันคนปะเนี่ยทำไมเออ stat มันเพิ่มอยู่นี่คนใช่ไหม เออเหมือนจะเป็นคนนะ แล้วสรุปบอสอยู่ตรงไหนวะ ผมยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยบอสมันจะอยู่ตรงไหนได้เนี่ย อันนั้นเลือด เออพลัง สองจุดสี่ บี แต่พลังมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแฮะ ถ้าพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่น่าจะเป็นคนอยู่นะ เพราะว่าคนมันกดพวกฟาร์ม stat อะไรแบบนี้ได้ไง เดี๋ยวนะผมดูก่อน ใช่คนเปล่าวะ อ้าว นี่ไงคนคน อันนี้คน ไป ไปใหม่ หาใหม่ ผมอาจจะตัดไปตอนที่ผมเจอแล้วก็ได้นะ ถ้าหามาสักสองสามนาทีไม่เจอผมก็คงตัดเอาเป็นว่าผมหาไม่เจอเลยแล้วกันนะ อันนี้ปะเนี่ย เอ่อไซย่าโรเซไม่ใช่ดิ ส่วนอันนี้อ่ะ นี่ไงใช่แล้วเนี่ย ตัวนี้ เอ่อ เราต้องใช้อะไรใส่มันวะ จริงๆผมแปลงร่างให้มันขั้นสูงสุดเลยก็ได้เนี่ย กดมาที่ skill แล้วก็กดโหมดนะครับ แล้วเราก็เลือกร่างที่เราจะใช้นะ ซึ่งผมจะใช้ร่างสักไซย่าสามโลเซไซย่าสามแล้วกันนะ แปลงไวเลย ผมจะถอยแล้วก็ยิง ki blast ใส่มันแล้วกันนะ โอเคได้พลังมาหนึ่ง stat แล้วก็ได้เออ stat ห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ นี่ไงฆ่ามันได้แล้วนะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เออ ก็แปลว่าผมบินผ่านมันมาแต่แรกแล้ว แต่ผมไม่ได้ดูให้ละเอียดเองนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ โดยที่ในเกมนี้นะครับ จะมี skill อยู่ เอ่อ สามประเภทหลักๆนะครับ ก็คือ combat ก็คือค่าหมัดนั่นเองนะ มันจะคิดตามค่าพลังโจมตีของเราถ้าจำถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือมันคิดตามค่าพลังโจมตีเรานะครับ ส่วน Energy ก็คิดตามค่าคิเรานะ ส่วนโหมดนี้ก็คือร่างแปลงต่างๆนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้ในเกมนี้นะ ซึ่งโหมดเนี่ยมันมีบางอย่างที่แตกต่างจากพวกอันนี้ไปนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกร่างต่างๆมาเพื่อช่วยเราฝึกได้นะ อันเนี้ย เนี่ยตรง training เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่ามันจะคูณอะไรเท่าไหร่นะ ซึ่งผมจะใช้ร่างปลดขีดจำกัดเพื่อให้ ได้คูณ หนึ่งจุดสองห้า แล้วกันนะครับ ระหว่างที่ผมอธิบายอยู่แล้วผมจะฝึกค่าพลังโจมตีไปด้วยนี่ มันก็ได้แหละ แต่ว่า เดี๋ยวผมไปอธิบายในโลกอื่นแล้วกันนะ โลกนี้มันคนเยอะนะครับ เอาเป็นว่าเราจะไปที่ quest กันก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่เกมนี้มันได้เพิ่มระบบ quest เข้ามานะ ผมกลับมาก็ค่อนข้างตกใจอยู่นะ ที่มันจะมีอะไรมาเป็นแนวแนว simulator แบบพัฒนาให้ถึงยุคปัจจุบันนะ เราจะต้องบินมาที่นี่นะครับ หรือแถวเซลเกมนั่นเองนะครับ แถว เอ๊ะ มันเป็นเหมือนศึกชิงป่ะ ศึกชิงเจ้ายุทธภพนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย โอ้ย ทำไมมัน lag จังเลย ผมอาจจะอัดคลิปมันเลย lag ขึ้นมามากก็ได้นะ ก็เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ พลังมันจะมีอยู่ที่ เอ่อหนึ่ง หนึ่งทีนะครับ หรือหนึ่ง trillion นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็ จะเป็น เอ็น พี ซี ให้ quest รายวันเรานะครับ quest รายวันก็จะอยู่ตรงฝั่งซ้ายนี่นะครับ อันนี้ก็เราว้าไปโลกอื่นแล้ว quest ก็จะยังอยู่นะครับ quest จะไม่หายไปถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจเนี่ย เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อปิดเพื่อเอ่อเอา quest เราออกไปได้นะครับ แต่ผมจะไม่เอาออกแล้วกันนะ มันก็เป็น quest ที่ง่ายดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของโลกนะครับ เรามีอยู่ราวๆห้าโลกป้าที่เรา ทั้งหมดในเกมเนี่ยมีห้าโลกนะ แล้วเราสามารถ warp ไปได้ถึง สี่โลกนะครับ คือรวมโลกกับที่เราอยู่ รวมโลกที่เราอยู่ด้วยนะ แต่ว่าโลกที่เราอยู่มันจะ warp ไปในโลกอื่นไม่ได้นะ คือเปลี่ยน map ไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วมันจะมีบอกรายละเอียดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือจำนวนผู้เล่นสูงสุดนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็ถูกออกแบบโดย Capsule Corporation แล้วก็เป็น เอ่อที่ที่มีแรงโน้มถ่วงมากอะไรทำนองนั้นนะ เพื่อให้ เอ่อเป็นการฝึกแบบ ฝึกด้านทักษะการต่อสู้ทางด้านแบบร่างกายนะครับ แบบ เอ่อพวกแบบพลังโจมตีอะไรแบบนี้นะ ผมก็จะ warp ไปที่นี่นะ เพื่อให้มันฝึกความเร็วแล้วก็พลังโจมตีได้เยอะๆนะครับ อ้าว นี่ไง quest เสร็จแล้วเนี่ย quest เสร็จแล้วผมยังไม่ warp เลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีคูณอะไรอยู่เวลาเรา warp ไป map อื่นเนี่ย หรือกลับเข้ามาในเกมเนี่ย มันจะยังนับคูณต่อนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันก็ยังยังนับคูณต่อจากเดิมนะครับ มันจะไม่หายไปนะ เราสามารถดูได้ว่าเราได้ คูณค่า stat อะไรเท่าไหร่บ้างตรงที่ View เอ็กซ์ พี Boost นะครับ หรือดู อี เอ็กซ์ พี Boost หรือคูณค่าประสบการณ์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็จะมี Event Boost Bonus นะครับ เป็นอีเวนต์ในช่วงนี้นะ จะคูณ เอ่อ คูณเท่าไหร่ก็ ไม่แน่ใจนะ แต่ ผมไม่เห็นชัดเจนนะ เห็นแต่ตัวเลขเวลาประมาณ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงมั้งนะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะ น่าจะเป็นคูณห้า เอ็กซ์ พี นะ เออ เนี่ย น่าจะเป็นคูณตรงอันนี้นะ แล้วเหมือนจะเพิ่มคูณอีก เอ่อ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ เซนไคขั้นหนึ่งด้วยละมั้งนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีพรีเมียม เป็นแบบ เอ่อ บอกว่าถ้าเราเป็นพรีเมียมเนี่ย เราจะได้คูณอะไรเท่าไหร่ประมาณนั้นนะ คือตรงนี้เนี่ยเราจะได้คูณค่าพรีเมียม หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กับ เอ่อ game pass คูณสองต่างๆของผมนะ มันทำให้ฝึกค่าความเร็วได้มากขึ้นนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ความเร็วมันคูณตั้งสามร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนี่ เหมือนจะเป็นการรวมค่า stat พวกนี้ทั้งหมดแล้วมันคูณได้ตั้งสามร้อยกว่าเลยนะโอ้โหโคตรเวอร์นะครับ ฝึกในช่วงนี้นี่ stat พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยนะ เออ ต่อมานะครับ ความเร็วในการ เอ่อ ความเร็วในการฝึกของโลกนะครับ เป็นคูณค่า stat ตามโลกนี้นะ โลกนี้มันคูณค่า stat หกนะครับ แล้วก็ เอ่อ time multiple นี่คือผมได้มาจาก quest นะครับ เป็นคูณ เอ่อ คูณสองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้ quest เมื่อกี้น่าจะให้เราๆคูณสองไม่ก็หนึ่งจุดห้าเลยนะครับ แล้วก็มีโหมด multiple ก็คือคูณของล่างนะครับ ล่างนี้มันคูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แล้วก็เซนไคคูณให้เรา สามจุดสองห้า นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอีเวนต์ คูณค่าประสบการณ์ที่ผมบอกได้เลยว่ามันได้ต่ำกว่านี้มากนะครับ มันได้ช้ากว่านี้ แบบกว่าเราจะฝึกอะไรไปจน พลังเวอร์ๆนี่นานอยู่นะครับ เกมนี้นี่ ผมมีวิธีลัดๆอยู่นะครับ ที่ท่านผู้ชมจะฝึกได้แบบ เออไม่ต้องมากดเองทั้งหมดนะ โดยที่การฝึก combat เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ auto click นะครับ แต่ท่านผู้ชมจะจก ถุยท่านผู้ชมจะกดมือเอาก็ได้นะ เออ มันก็ มันก็จะน่าเบื่อไปหน่อยนะ ถ้าเราเพ่งจอแล้วกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะดูแบบกดไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะเบื่อแล้วนะ แนะนำให้หาอะไรเปิดดูนะ ถ้าเราจะกดเองนะครับ กับ สอง stat นี้เราก็จะฝึกจาก combat เป็นหลักนะครับ ก็แค่กดอันนี้ไปเรื่อยๆนะ ส่วนค่าพลังป้องกันหรือ defense กับคีนะ ไอ้สองอย่างนี้เนี่ย คือเราแค่ มันไม่ได้ฝึกยากกว่า อะไร มากนะ มันไม่ได้ฝึกยากกว่านี้มากนะครับ วิธีการเดี๋ยวผมจะขอใช้ warp เคลื่อนย้ายในพริบตานะครับ warp ออกมาด้านนอกแบบนี้เลยนะ มันเหมือนเป็นการ เออเหมือนเป็น bug บางส่วนของเกมนะ ที่ทำให้เราสามารถ warp ออกมาได้แบบนี้นะ ก็ ในการฝึกค่าความเร็วเนี่ย เรา นอกจาก combat แล้วเราสามารถบินแล้วความเร็วเราจะเพิ่มได้ด้วยนะ แบบนั้นนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าความเร็วเราเพิ่มอยู่นะ ก็ใน map ห้องฝึกกาลเวลาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเป็นจักรวาลเหมือนดวงดาวอะไรสักอย่างแล้วก็มีอะไรน่ะ เออ นี่ไงห้องฝึกเราใช่ไหม ที่ผมออกมา อ่ะห้องฝึกที่ผมออกมาคืออันนี้นะ แล้วเราก็สามารถบินออกไปได้ด้วยนะ ผมเคยบินออกไปแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดตอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะ ดวงดาวผมว่ามันก็ดูสวยมากขึ้นนะ มันดูแบบก่อนหน้านี้มันเป็นช่องด้านบนเนี่ย มันจะมีช่องแบบอากาศระบายอากาศเป็นท้องเห็นท้องฟ้าด้านนอกนะ แล้วก็วิธีการฝึกพวกคีบาร์อะไรต่างๆ เนี่ย เออผมบินออกมาแล้วนะ วิธีการฝึกคีบาร์นะครับ คือเราแค่กดคีบาร์อย่างนี้นะ เราสามารถบินไปด้วยฝึกไปด้วยได้นะครับ ดังนั้นเราสามารถบินแบบบินออกไปไกลๆจาก map เพื่อไม่ให้คนมาหาเราเจอแล้วก็ใช้ คีบาร์นี่ได้ด้วยนะครับ เพียงแค่ถ้าเราใช้บินเร็วเนี่ย เราจะเสียค่าพลังงานไปด้วยนะ ส่วนการฝึกค่าพลังป้องกันนะครับ เราจะตัวเราจะยืนอยู่นิ่งๆ แล้วก็เสียคีราวๆเจ็ดนะครับ ในการฝึกนะ อ่ะเราสามารถทำให้มันค้างไปได้ ยาวๆโดยการเอากดที่ค่าพลังป้องกันหรือค่าพลังคีบาร์นะครับ มันทำได้แค่สองอย่างนี้นะ กดได้แค่การฝึกสองอย่างนี้เท่านั้นนะครับ กดค้างไว้แบบนี้นะ แล้วก็เลื่อน เอามือเราเนี่ยไปทางแชทนะครับ ทีนี้มันก็จะฝึกค้างให้เราเลยนะ มันเหมือนเป็นบั๊กของเกมนะครับ แต่มันก็เป็นการช่วยให้เราฟาร์มได้ มากขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้ไปฝึกใน โลกของท่านบิวนั่นเองนะครับ เป็นโลกของฝึก เอ่อ เป็นโลกที่ไว้ใช้ฝึกค่า stat นี้โดยเฉพาะนะ พวกคีบาร์พวกอะไรเนี่ย นะ คีคีบาร์เนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับ เนี่ยเราสามารถกดไว้แล้วก็เอา เอ่อ เอานิ้วไปตรงแชทได้นะ แล้วบั๊กนี้จะหยุดไปเลยก็ต่อเมื่อเราคีหรือค่า energy เนี่ยของเราหมดไปนะครับ มันก็จะหยุดฝึกอันนั้นไปเลยนะพอและเราก็จะกดอันอื่นได้นะครับ แต่ถ้า energy เราไม่หมดเรากดอันอื่นมันจะยังไม่ทำ แบบถ้าเป็นการฝึกอ่ะมันไม่ทำนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ เอ่อแปลงร่างนี่ก็ไม่ทำนะ lock on กับพวก Scouters นี่ก็ใช้ไม่ได้เหรอ เออแต่เหมือนจะ อ๋อมาใช้ Scouters ได้แต่ผมมัน delay แหละนะ ในโลกนี้คือ ในโลกห้องฝึกกาลเวลาเนี่ย เราปลดล็อกได้เมื่อเซนไคถึงขั้นห้านะครับ ก็ มีแค่เราคนเดียวนะ ก็ฝึกได้แบบสบายใจเลยนะ ว่ามันจะไม่มีใครมาฆ่าเราอะไรทำนองนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากหยุดโดยที่ energy เรามันยังเหลืออยู่เนี่ย หยุดพวกคีบาร์หรือค่าพลังฝึกค่าพลังป้องกันอะไรนี่นะ เราก็แค่กดที่มันนะครับ ทีนี้มันก็จะหยุดแล้วนะ ผมก็คงทำไปดูก่อนหน้านี้ไปแล้วเลยนะครับ ก็ในระหว่างบินอยู่เราสามารถใช้การฝึกหมัดกับฝึก ในการปล่อยพลังได้นะครับ แต่เราไม่สามารถฝึกค่าพลังป้องกันระหว่างบินได้นะ แบบเราไม่สามารถเคลื่อนที่ไปด้วยฝึกค่าพลังป้องกันไปด้วยได้นะ แต่เราฝึกระหว่างบินได้นั่นแหละ เพียงแค่เราขยับไม่ได้นะครับ ฝึกได้แค่แบบแบบแค่แบบเราลอยอยู่นะ เออ แล้วก็โลกต่างๆนะครับ โลกปกติกับหยาดเอิร์ธนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอาจจะหมายถึง โลกของชาวยาโดแลกก็ได้นะ เออ สองอย่างนี้เนี่ยมันแทบไม่ต่างอะไรกันมากเลยนะ เพียงแค่โลกเนี่ย คือกดเข้า map มาปุ๊บมันจะ warp ไปที่โลกก่อนนะ แล้วเราจะ warp ไปที่โลกของอุ้ย ผมตก map ลืมกดบิน ไม่ได้กดบินอยู่ไงตก map ตุย อ่ะ ก็ โลกเนี่ย เราจะสามารถ เอ้ย เออโลกเนี่ยคือมันมีพวก quest พวกบอสพวกอะไรให้เราทำอยู่นะ ก็แค่นั้นแหละนะ เอาจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก เหมือนมีเลขดาวด้วยเนี่ย ดาวสี่ศูนย์สามสองขีดแปดเจ็ดเจ็ดเนี่ย เออ แล้ววันนี้เป็นบ้านของพวกเหมือนมันจะเป็น บ้านของพวกชาวยาด แรดเหรอ ผมน่าจะอ่านผิดใช่ไหมเออ ดาวอะไรชื่อยาดแรดวะ มันน่าจะหมายถึงโลกของชาวยาโดแดยาโดแลกนะ เหมือนเป็นยาวดาวของชาวยาโดแลกนะครับแล้วก็อันนี้นะครับห้องฝึกกาลเวลาเงื่อนไขการปลดล็อกคือ stat เราจะต้องถึง หลัก หนึ่ง เอ็ม หรือว่าหนึ่งล้านทั้งหมดนะครับสี่ stat นี้นะเออต้องถึงล้านทั้งหมดเลยนะ แล้วก็บิลุสแพนเนตหรือว่าดาวของท่านบิวนั่นเองนะครับเป็นดาวของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง นะ ก็จะเป็น คูณพวกคีพวกเอ่อ defense นะ คูณสามนะครับเหมาะสำหรับการฝึกพวกค่าพลังป้องกันหรือคีนั่นเองนะครับตามที่มันบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ก็ ปลดล็อกเมื่อเซนไคถึงขั้นห้านะครับแล้วก็ที่ผมอยู่นี้นะครับก็คือห้องฝึกกาลเวลานั่นเองนะจะปลดล็อกเมื่อเซนไคเราถึงขั้นห้าเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกมอัปเดตให้มันใช้เซนไคมากกว่านี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่รู้จริงๆนะแต่ผมปลดล็อกตอนเซนไคถึงขั้นห้านะ ก็เซนไค มันได้ถึงแค่เอ่อขั้นสี่สิบห้านะเท่าที่เขาประกาศไว้นะ ก็ผมมาถึงเซนไคขั้นสุดท้ายแล้วแต่ว่ายังปลดล็อกไม่ทั้งหมดของเกมนี้นะครับ ก็ ในส่วนโลกนี้ก็น่าจะหมดแล้วใช่ไหมเออห้องฝึกกาลเวลานี่คูณทุก stat คูณสองนะครับดังนั้นผมแนะนำให้ฟาร์มจนถึงหนึ่งล้านทุก stat ก่อนแล้วค่อยไปฟาร์มที่ห้องฝึกกาลเวลานะครับแต่ห้องฝึกกาลเวลาเนี่ยมันมีผู้เล่นสูงสุดได้สิบห้าคนก็คือเราเจอกับผู้เล่นคนอื่นได้นั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะโดนคนอื่นปู้ยี่ปู้ยำก็ได้นะดังนั้น ก็ระวังตัวกันด้วยแล้วกันนะครับไป ไปที่ห้องฝึกกาลเวลาแล้วก็อย่าลืมรีบบินหนีไม่ให้เขามาไล่กระทืบปูยี่ปูยำเราอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วคือความมันฝึกความเร็วซะผมความเร็วสองร้อยหกสิบ เอ็ม แล้วน่ะมันจะเพิ่มขึ้นได้ไหมเนี่ย เหมือน stat จะตันอยู่ที่เท่านั้นป่ะสองร้อยหกสิบ เอ็ม เนี่ยน่าจะตันอยู่ที่สองร้อยหกสิบล้านนะ เออน่าจะแค่นั้นแหละนะ แล้วก็เซนไคนะครับ มันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราฝึกทุกค่า stat ไปถึงจุดที่มันเอ่อต้องการแล้วนะซึ่งเขาบอกว่ามันตันแค่สี่สิบห้าผมก็คงปลดล็อกอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วนะ ผมก็แนะนำให้ไปดูในเว็บเอาแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าในคลิปผมจะเอ่อเพิ่มภาพอะไรที่มันเกี่ยวกับขั้นเซนไคหรือเปล่านะไอ้ภาพเกี่ยวกับเซนไคว่าเราต้องใช้ค่า status เท่าไหร่ถึงจะเซนไคได้ไปเท่าไหร่นะครับแต่ผมแนะนำให้ค้นหาในเว็บเอาเลยนะขั้นแรกก็ประมาณ สองล้านทุก stat มั้ง หรือ อะไรเนี่ยแหละนะผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วมันนานมากนะผมก็เล่นมาเป็นปีเลยนะกว่าจะถึงเซนไคขั้นนี้นะครับ ก็ปล่อย auto click นานพอตัวนะ ส่วน game pass นะครับ คูณสองตามที่แนะนำไป ส่วนสินค้านี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ไม่แนะนำไอ้พวกด้านบนนี้มากเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นการคูณสองแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะ แนะนำให้ซื้อ game pass พวกนี้ไปเลยจะดีกว่านะ มันจะคุ้มกว่านะ มันคูณสองไปยาวๆนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากฝึกไวๆก็คูณสาม stat boost ไปก็ได้นะ มันคุ้มสุดในนี้แล้วอะฝึกไวมาก แล้วก็เซนไคบูนะครับ ค่อนข้างคุ้มมากพอสมควรนะ แต่ผมซื้อไปได้แล้วนะ เพราะว่าผมเซนไคขั้นสี่สิบห้าแล้วเนี่ย นะ ดังนั้น เอ่อ อันนี้เนี่ยมันซื้อได้แค่ห้าครั้งนะครับ แต่ถ้าเราซื้อห้าครั้งตั้งแต่แรกเราจะถึงเซนไคขั้นห้าเลยนะ เราก็จะว้าไปพวก เอ่อ โลกของท่านบิวกับไอ อันเนี้ย เนี่ย ห้องฝึกการ เอ่อ ห้องฝึกการเวลาว้าไปไม่ได้ถ้า stat ไม่ถึงอยู่ดีนะ แต่เราสามารถฝึก มามาฝึกในไอ้ห้องฝึกแรงโน้มถ่วงนี่ได้อยู่ดีนะ เออ ก็ เสียไปราวๆห้าพัน Robux นะ ถ้าท่านผู้ชมจะเสียแบบซื้อให้มันเซนไคถึงขั้นห้าตั้งแต่เริ่มเข้ามาใน map เลยนะ แล้วก็พรีเมียมมันก็จะบอกว่ามันจะคูณ สิบ mastery ก็คือคูณสิบความชำนาญของร่างต่างๆนะครับ แล้วก็คูณสิบ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับ แล้ว มันก็แค่นั้นแหละนะ ก็คือคูณศูนย์จุด เอ่อ คูณหนึ่งจุดหนึ่งนั่นแหละนะครับ มันไม่ถึงกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่มันหักลบนะ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่คือคูณของ พรีเมียมนะ เออ แล้วส่วนล่าง เอ่อ พวก skill อะไรต่างๆนะครับ ก็มี combat นะ เออ เป็นพวก skill ที่ จะเน้นค่าการโจมตีหมัดเรานะ เดี๋ยวผมมาไปโลกของ ท่านบิวก่อนก็แล้วกันนะ ผมฝึกหมัดจนครบแล้วอ่ะ เออ เออ ระหว่างนี้ผมก็จะรอ warp ไปด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็อธิบายไปด้วย ก็ skill ต่างๆนะครับ อันแรกก็เป็นแค่การต่อยเข้าศัตรูนี้ก็เป็นการต่อยศัตรูนะ อุ้ย โอเค warp อยู่นะ นี่นะโลโก้ map ช่วงฮาโลวีน ใครมันทำอะไรแถวนี้เนี่ย นี่นี่ <laughs> ฆ่าเขาเลยเห็นแล้วมันแบบ คือมันไม่เกิดอยู่ข้างหน้าผมอะผมเลยฆ่ามันเลย ก็เอาเป็นว่าช่างเขาอะไรกันนะครับ ผมจะออกไปไกลๆหน่อยนะ วิธีการฝึกที่ผมแนะนำใน map นี้นะครับ ถ้าเรา warp มาที่โลกของท่านบิวผมแนะนำให้ warp ไป เออไม่ใช่ warp ดิ ต้องบอกว่าเป็นการบินไปไกลๆนะครับ บินไปอยู่ในดาวพวกนี้ก็จะปลอดภัยระดับหนึ่งนะ เพราะว่าศัตรูจะไม่เห็นสิ่งต่างๆในดาวพวกแบบกลมๆหรือดวงอาทิตย์นี่นะ ยกเว้นแต่ว่าเขาจะใช้ scouter เพื่อดูค่าพลังนะครับ แต่ scouter คือมันมีระยะไกลพอสมควรนะ โอ้โห แชทขึ้นนี่ ผมไปจัดการฆ่าเขามานี่เขาพิมพ์ด่าผมได้เลย อย่าอ่านแชทนะครับ อย่าอ่านแชท เดี๋ยว เดี๋ยว เออผม เดี๋ยวจะรู้ว่าผมโดนด่านะ ไม่เอาไม่เอาไม่อยาก ไม่อยากโดนด่านะ ไม่อยากดูว่าผมโดนด่าอะไรยังไงนะครับ เออ นี่ผมต้องบินไกลพอตัวเลยนะ บินนานพอตัวนะ อ่ะ เร็วเข้าบินจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวคีผมก็จะทันถุยคีผมก็จะตันแล้วด้วยเนี่ย เออคีสองร้อยหกสิบเนี่ย ตันแล้วนะสองร้อยหกสิบล้านก็เสียเวลาชีวิตพอตัวเลยนะครับ เส้นไคขั้นหนึ่งเนี่ยผมใช้เวลาราวๆสองชั่วโมงในการฝึกนะ งั้นเดี๋ยวผมฝึกค่าพลังป้องกันเราในระหว่างที่ผมอธิบายไปด้วยแล้วกันนะ ก็ shop นะครับ หรือถุย skill มาในส่วนของ combat เนาะผมยังอ่านไม่หมด Dirty Firework นะครับ ก็คือไอ้ท่าที่ฟรีเซอร์มันใช้ใส่คูริลินนะครับ ที่มันจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นแล้วก็เอ่อระเบิดศัตรูนั่นเองนะครับ มันจะทำ damage ประมาณนั้นนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้แล้วแรงแค่ไหนนะ เคลื่อนย้ายในพริบตาเนี่ย ค่อนข้างจะจำเป็นพอสมควรนะครับ มีแล้วก็อย่าลืมเอาไว้ใช้ด้วยนะ มันจะทำให้เราช่วย warp หลบศัตรูได้นะครับ ส่วนท่านี้นะครับ God Breaker เป็นท่าที่ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ จะทำให้ศัตรูขยับไม่ได้แล้วก็ดูดเลือดศัตรูมานะ ค่อนข้างดีมากพอสมควรนะ แล้วก็ Perfect Transmission หรือเคลื่อนย้ายในพริบตาฉบับสมบูรณ์นั่นเองนะ ใช้ stat ล้านทุก stat เลยนะ อ่าในคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับการเอ่อเล่นใน map นี้นะครับ ในเป็นช่วงฮาโลวีนนะที่ค่อนข้างจะมีอีเวนต์ให้เราฟาร์มอะไรได้ง่าย ๆนะครับ ก็เป็นช่วงที่คุ้มกับการฟาร์ม map นี้อยู่นะเออก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ